เพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าทำไมคนไทยถึงเรียก China ว่าจีน เรียก Korea ว่าเกาหลี เรียก Japan ว่าญี่ปุ่น และคนต่างชาติเรียกไทยว่าอะไรกัน คลิปนี้มีคำตอบ
Quand me prend dans ses bras.
7 ประเทศที่คนไทยเรียกชื่อแปลกๆ ต่างจากทั่วโลก จะมีประเทศไหนกันบ้างที่ประเทศไทยเรียกเขาผิดเพี้ยนต่างจากทั่วโลก ไปหาคำตอบกัน ก่อนจะไปดูคลิปกันอย่าลืมให้กำลังใจ SPY ด้วยการกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะ ไปดูกันเลย 1. เรียก China ว่าจีน ในตำราหนังสือเรียนประวัติศาสตร์ทั่วไป เขียนตามสมมติฐานขึ้นว่าประเทศจีนมาจากรัฐฉินของจินซีฮ่องเต้หรือจินซื่อฮ่วง นั้นจึงเป็นที่มาของคนไทยที่เรียกแผ่นดินนี้ว่าจีนมาตั้งแต่สมัยอดีตโบราณตั้งนานแล้วแหละ ส่วนต่างชาติจะเรียกจีนว่าจีนะ ซึ่งพบในอักษรสันสกฤตโบราณ ส่วนในฝั่งของอินเดีย เปอร์เซีย อาหรับ เรียกจีนว่าจีนะ แล้วไปแพร่หลายในยุโรป จนกระทั่งคนฝั่งยุโรปก็เรียกจีนว่า China มาจนถึงปัจจุบัน 2. เรียก Japan ว่าญี่ปุ่น เว็บไซต์อุทยานการเรียนรู้ต้นแบบ TK Park มีข้อมูลว่าคำว่าญี่ปุ่นสำหรับคนไทยนั้นเรียกตามคนจีน โดยในภาษาแต้จิ้วเรียกว่าญี่ปุ่ง ส่วน
ภาษากวางตุ้ง
ว่าญาติปุ๋ง และภาษาฮอกเกี้ยนเรียกว่าญี่ปุ่น และในภาษาจีนทั่วไปก็เรียกว่าญี่ปุ่นส่วนคนไทยนั้นเอามาเป็นภาษาของตัวเองเลย ก็เรียกตามคนจีนว่าญี่ปุ่น ส่วนคำว่าเจแปนนั้นมาจากกลุ่มคนโปรตุเกสที่เข้ามาทำการค้าขายในเอเชียในตอนแรกๆ ซึ่งพวกเขาก็เรียกตามภาษาจีนท้องถิ่น แต่หูของเขาได้ยินและเพี้ยนมาเป็นจาปง และปัจจุบันในภาษาอังกฤษก็ได้กลายมาเป็นเจแปนในที่สุดนั่นเอง 3. เรียกเมียนมาว่าพม่า ราชบัณฑิตยสถานอธิบายว่าเมียนมานั้นเปลี่ยนชื่อประเทศของตัวเองมาแล้วหลายครั้ง โดยหลังจากได้รับเอกราชในปีพ.ศ.
2490 ก็ได้ใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า The Union of Burma หรือสหภาพพม่า จนถึงในปีพ.ศ. 2503 ได้เปลี่ยนชื่ออีกครั้งเป็น The Socialist Republic of the Union of Burma หรือในภาษาไทยคือสาธารณรัฐสังคมนิยมแห่งสหภาพพม่า โดยพม่านั้นใช้ชื่อนี้มาจนถึงเดือนกันยายนปีพ.ศ. 2531 ก่อนที่จะกลับไปใช้ The Union of Myanmar จนกระทั่งปัจจุบันพม่าก็ได้เปลี่ยนชื่ออีกแล้วแหละ กลายมาเป็น The Republic of Union of Myanmar โดยคำว่าเมียนมา ถอดตามตัวอักษรไทยจะเป็นมารันมา ในขณะที่เจ้าของภาษาออกเสียงว่าเมียนมา หรือเมียนมา แต่คนไทยรู้จักและมีความสัมพันธ์ทางประวัติศาสตร์กับประเทศนี้มาอย่างยาวนาน ในชื่อว่าพม่า ฉะนั้นคนไทยหลายคนก็ยังเรียกประเทศนี้ว่าพม่ามาจนถึงปัจจุบันนี้แหละ 4. ประเทศกัมพูเดีย แต่คนไทยเรียกว่ากัมพูชา ผู้เชี่ยวชาญด้านภาษาศาสตร์อธิบายไว้ว่า เราเรียกชื่อประเทศนี้ตามเอกสารโบราณในสมัยอยุธยา โดยมีบันทึกว่า กรุงกัมพูชา ฉะนั้นถึงแม้ปัจจุบันจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนชื่ออย่างไร แต่คนไทยก็จะเรียกประเทศกัมพูชาว่ากัมพูชา ตามรูปเขียนสมัยโบราณบันทึกในสมัยอยุธยานั่นเอง 5. เรียกฟอนว่าฝรั่งเศส
Yeux qui font baisser.
โดยฝรั่งเศสนั้นเรียกตัวเองว่าฟอง
France! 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 France!
คนฝรั่งเศสผู้ชายหรือภาษาฝรั่งเศสเรียกว่าฟรองเซ ถ้าผู้หญิงก็จะเรียกว่าฟองเซส โดยคำเรียกฝรั่งเศสของไทยนั้นมาจากการอ่านตามเสียงฟองเซ กลายมาเป็นฝรั่งเศสนั่นเอง
Me prend dans ses bras, me parle tout bas, je vois la vie en rose.
6. เรียก Korean ว่าเกาหลี โดยคนเกาหลีจะเรียกประเทศตัวเองแบบเต็มๆว่าแทฮันมึงกุก หรือเรียกแบบสั้นๆว่าฮังกุก โดยเมื่อก่อนชื่อของประเทศนี้คือโครโย แล้วชื่อในภาษาอังกฤษเมื่อก่อนคือ Korea โดยใช้ตัว C แต่ทว่าเมื่อแพ้สงครามญี่ปุ่นก็เลยเปลี่ยนเป็นตัว K เพราะญี่ปุ่นมองเห็นว่าไอ้ตัว C เนี่ยมันมาก่อนตัว J ซึ่งตัว J นั่นก็คือ Japan ญี่ปุ่นไม่ยอมให้เกาหลีมาก่อนหน้า ฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัว K แทน เราจึงเห็นว่าเกาหลีในภาษาอังกฤษสะกดด้วยตัว K มาเป็นอันดับแรก เนื่องจากว่าคนญี่ปุ่นเปลี่ยนมันนั่นเอง ส่วนคนไทยนั้นก็เรียกชื่อตามคนจีน โดยภาษาแต้จิ๋วอ่านว่าเกาหลี ส่วนภาษาฮอกเกี้ยอ่านว่าโกลี คนไทยก็เรียกว่าเกาหลีมาตามฉบับของคนจีนนั่นเอง 7 และเพื่อนๆเคยสงสัยหรือเปล่าล่ะว่าคนต่างชาติเรียกไทยว่าอะไรกัน คนจีนเรียกไทยว่าไทกัว คนญี่ปุ่นเรียกไทยว่าไทย หรือไทย คนเกาหลีเรียกไทยว่าแทกุก คนฝรั่งเศสเรียกไทยว่าไต้ลอง คนพม่าเรียกไทยว่าเยอเดีย ส่วนโปรตุเกสเรียกไทยว่าไทแลนเดียนั่นเองแม่เป็นยังไงกันบ้างล่ะกับคลิปนี้หายสงสัยกันสักที และเพื่อนๆล่ะอยากให้ SPY ทำคลิปไหนต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้ล่างคลิปนี้นะ และที่สำคัญอย่าลืมดันกันให้เยอะให้ได้มากที่สุด เดี๋ยวแอดจะทำตามคำขอของทุกคน เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ